สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับ solution ของ Flow Control นะครับ โดย Hikvision Flow Control คืออะไรนะครับ จาก ช่วงนี้ที่เรา Social Distance กันอยู่ Flow Control Solution จะเข้ามาช่วย ในการ จำกัดบุคคลในพื้นที่นะครับ ด้วยอุปกรณ์ Digital Signage ปกติ Digital Signage สิ่งที่เราใช้งานก็คือการนำ media โฆษณาต่างๆ มาฉายโชว์นะครับ ตอนนี้เราที่สิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาคือส่วนแรกคือ Flow Control นะครับ จะสามารถแจ้งจำนวนบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ได้ว่าอย่างเช่นตอนนี้ มีบุคคลในพื้นที่อยู่ 3 คน สามารถรองรับได้อีก 7 ถ้าเข้ามาอีก 7 ท่านแล้ว สีที่แสดงเนี่ยจะเป็นสีเปลี่ยนเป็นสีแดงคือไม่สามารถเข้าเพิ่มเติมได้นะครับทำให้ภายบริเวณพื้นที่เนี่ยอยู่กันแค่ 10 คนไม่มีความหนาแน่น จนเกินไปนะครับ ส่วนที่ 2 คือการ detect อุณหภูมินะครับ สามารถ จับอุณหภูมิแสดงผล ของบุคคลต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณได้ หรือที่มุมมองที่เราตั้งกล้องไว้ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายคือ media ที่เป็น ad โฆษณาต่างๆนะครับ solution นี้ก็แนะนำให้ใช้ตามห้างร้านห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ เราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายในการใช้ปากกา เซ็นชื่อหรือว่า QR code สแกน ต่างๆนะครับผม